เมื่ออดีตเจ้าหน้าที่ CIA ระดับสูงหันหลังให้ชีวิตนักฆ่ามาเป็นคนปกติต้องกลับมาใช้ทักษะเพื่อช่วยชีวิตของเด็กสาวจากมาเฟียรัสเซียจะลุ้นและสนุกขนาดไหนติดตามรับฟังได้ใน The Equalizer มัจจุราชไร้เงา2 วันที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือวันที่เกิดกับวันที่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไรโดยมาร์ค ทเวนเรื่องเปิดมาที่คนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตธรรมดาแสนเรียบง่ายเขาเดินทางไปทำงานที่โฮมมาร์ทและทักทายเพื่อนร่วมงานอย่างเป็นมิตรเขาชื่อโรเบิร์ต โรเบิร์ตได้เดินไปหาเพื่อนของเขาที่ชื่อราฟฟี่และดูเหมือนว่าเขากำลังเป็นเทรนเนอร์ลดน้ำหนักให้ราฟฟี่อยู่อีก1 อาทิตย์จะถึงเวลาทดสอบเข้าเป็นรปภ.ซึ่งราฟฟี่อยากทำมันให้ได้ก็เลยมาขอให้โรเบิร์ตช่วยเป็นเทรนเนอร์ลดน้ำหนักให้เขาแต่โปรแกรมลดน้ำหนักของโรเบิร์ตเข้มงวดจนราฟฟี่ท้อโรเบิร์ตเป็นคนที่สุภาพและก็มีระเบียบมากตอนเดินทางกลับบ้านเขาก็อ่านหนังสือในรถพอมาถึงบ้านเวลาโรเบิร์ตจะทำอะไรเขาก็ต้องจับเวลาแม้กระทั่งล้างจานพอตกดึกโรเบิร์ตก็มาที่ร้านกาแฟประจำของเขาพอมาถึงเขาก็เจอกับเด็กสาวขายบริการคนหนึ่งเธอก็ได้ถามเขาว่าปลากินเบ็ดหรือยังมันเป็นหนังสือที่เขาอ่านโรเบิร์ตก็บอกว่าใช่มันเพิ่งกินเลยแล้วโรเบิร์ตก็ได้ถามเธอว่าไหนว่าเลิกกินน้ำตาลฟอกแล้วไงเพราะเธอเคยบอกกับเขาว่าจะทำเพลงแล้วมันไม่ดีต่อเส้นเสียงของเธอเด็กสาวก็ได้บอกเขาว่าเธอเพิ่งซื้อเครื่องอัด demo มาโรเบิร์ตก็ชมว่ามันต้องออกมาเพราะแน่ๆเธอได้ถามเขากลับว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นเขาได้ตอบเธอว่าสัญชาตญาณเด็กสาวได้เดินออกจากร้านไปวันต่อมาโรเบิร์ตก็ไปทำงานเหมือนเคยเพื่อนร่วมงาน2คนก็เดินมาถามเขาว่าเคยทำงานอะไรมาก่อนเพราะพวกเขาพนันกันไว้ว่าโรเบิร์ตต้องเคยขายประกันแน่ๆแต่เขาก็ตอบไปว่าเคยเต้นอยู่ในคาเฟ่พร้อมกับเต้นให้เพื่อนร่วมงานดูพอตกกลางคืนโรเบิร์ตก็ได้มานั่งที่ร้านกาแฟเหมือนเดิมและเขาก็ได้เจอกับเด็กสาวคนเดิมเธอหันไปถามโรเบิร์ตว่าสรุปใครเป็นคนได้ปลาไปโรเบิร์ตเลยบอกว่ามีตาแก่คนหนึ่งได้ไปเธอเลยถามว่าจบแบบ happy ending เหรอโรเบิร์ตก็บอกว่าไม่เชิงและเราว่าตาแก่คนนั้นผูกปลาไว้ข้างเรือเลือดของปลาก็ไหลลงทะเลทำให้ฉลามตามมาแล้วรุมกินปลายักษ์จนหมดเด็กสาวบอกว่าตาแก่เหนื่อยเปล่าใช่ไหมโรเบิร์ตก็บอกว่าแล้วแต่มุมมองและบอกว่าถ้าเขาเป็นชายแก่ก็คงดีใจที่ได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่เก่งในตอนที่เขาคิดว่าตัวเองแก่แล้วเขาคงเห็นตัวเองในปลาตัวนั้นเด็กสาวได้ถามว่าทำไมเขาถึงไม่ปล่อยมันไปโรเบิร์ตก็เลยบอกว่าตาแก่ก็คือตาแก่ปลาก็คือปลาและคนเราต้องเป็นตัวเองจากนั้นโทรศัพท์ของเด็กสาวก็มีสายเข้าจากคนที่ชื่อสลาวีเขาคือหัวหน้าและเจ้าของของเด็กสาวเขาได้โทรมาบอกว่ามีลูกค้าแล้วให้เธอรีบไปแต่ดูเหมือนว่าเธอไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่โรเบิร์ตที่เห็นก็สงสารวันต่อมาโรเบิร์ตก็ได้ไปฝึกร่างกายให้ราฟฟี่แล้วตกกลางคืนเขาก็กลับมาที่ร้านกาแฟเหมือนเดิมทุกวันเขาได้เอาน้ำตาลขนมไปให้เด็กสาวที่นั่งอยู่ในบาร์เด็กสาวหยิบขนมแล้วเดินไปที่โต๊ะของโรเบิร์ตแต่เธอก็ขอโทษและบอกว่าเธอล้ำเส้นเกินไปหรือเปล่า โรเบิร์ตก็บอกว่าไม่และชวนเธอให้มานั่งด้วยกันเธอก็ได้เริ่มแนะนำตัวเป็นครั้งแรกว่าเธอชื่อเทรี่พระเอกก็แนะนำตัวกลับว่าเขาชื่อบ๊อบแต่เทรี่ก็บอกว่าเขาดูไม่เหมือนคนที่ชื่อบ๊อบแต่ดูเหมือนชื่อโรเบิร์ตมากกว่าเพราะคนที่ชื่อโรเบิร์ตชอบอ่านหนังสือแต่คนชื่อบ๊อบชอบดูทีวีและเธอก็ขอเรียกเขาว่าโรเบิร์ตอยู่ๆเทรี่ก็พูดมาว่าชื่อจริงของเธอคืออลีนาพระเอกเลยถามว่าหน้าเธอไปโดนอะไรมาอลีนาก็ตอบว่าไม่มีอะไรแต่พระเอกก็รู้ว่าเป็นเพราะลูกค้าของเธอเมื่อคืนอลีนาได้ส่ง demo เพลงที่เธอทำมาให้พระเอกลองเอาไปฟังพระเอกก็ได้ให้กำลังใจเธอว่าเธอสามารถเป็นได้ทุกอย่างที่เธออยากเป็นแต่อาลีนาก็เปลี่ยนเรื่องเธอได้ถามเขาว่ามีแฟนหรือยังพระเอกก็ตอบว่าเคยมีจากนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นแต่ครั้งนี้เธอเลือกที่จะไม่รับและคุยกับโรเบิร์ตต่อพวกเขาได้ออกมาเดินคุยกันเรื่องหนังสือที่โรเบิร์ตอ่านอลีนาก็บอกว่าเธออยากฟังเรื่องในหนังสือที่โรเบิร์ตอ่านแล้วถามโรเบิร์ตว่าเล่มใหม่เกี่ยวกับอะไรโรเบิร์ตก็เลยบอกกับอลีนาว่ามันเกี่ยวกับอัศวินที่อยู่ในยุคที่ไม่มีอัศวินแล้วในจังหวะนั้นเองก็มีรถขับมาหาเธอคนที่ลงมาก็คือสลาวีเขาได้เข้ามาตบเธอและด่าว่าทำไมถึงไม่ไปหาลูกค้าโรเบิร์ตที่เห็นก็โกรธมากแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรวันต่อมาเขามานั่งที่ร้านกาแฟร้านเดิมแต่วันนี้กลับไม่เจอกับอลีนาวันต่อมาเจ้าของร้านกาแฟก็บอกกับโรเบิร์ตว่าตอนนี้ได้ยินข่าวว่าอารีนาอยู่ที่ห้อง ICU เพราะถูกซ้อมหนักโรเบิร์ตที่ตามมาดูก็เจอกับเพื่อนของอารีนาโรเบิร์ตได้ถามอาการของเธอเพื่อนของอารีนาก็ตอบว่าหนักมากเพราะสลาวีได้ลงมือกับเธอไว้เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆโรเบิร์ตกลับไปที่บ้านแล้วเปิดเพลงที่อารีนาให้มาวันต่อมาโรเบิร์ตก็ได้ไปหาสลาวีที่ห้องพวกมันก็งงว่าโรเบิร์ตเข้ามาที่นี่ได้ยังไงโรเบิร์ตก็ได้มาเสนอเงินให้พวกมันจำนวน 9,800 ดอลลาร์แลกกับอิสระของอลีนาพวกมันก็หัวเราะเยาะโรเบิร์ตและไล่ให้เขากลับไปโรเบิร์ตที่โดนหยามก็เก็บเงินของเขาและเดินไปที่ประตูแต่แทนที่เขาจะออกไปเขากลับล็อกประตูและหันมามองรอบห้องเขาจดจำรายละเอียดของสิ่งของต่างๆรอบห้องรวมถึงสิ่งที่เขาจะใช้เป็นอาวุธได้อีกด้วยเขาได้กดไปที่นาฬิกาข้อมือจับเวลาไว้ที่ 16 วินาทีก่อนที่เขาจะเริ่มเดินและนับวินาทีไปด้วยเขาเริ่มจัดการพวกมันทีละคนเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆก่อนที่จะดูเวลามันก็เลยมา 19 วินาทีโรเบิร์ตเดินเข้ามาหาสลาวีแล้วบอกกับมันว่าที่มันตายก็เพราะว่าไม่ยอมรับเงิน 9,800 ดอลลาร์ก่อนที่โรเบิร์ตจะเริ่มนับวินาทีแล้วดูสลาวีตายอย่างช้าๆวันต่อมาเขาได้กลับมาทำงานเหมือนเดิมทุกๆวันราฟีก็ได้มาบอกกับโรเบิร์ตว่าเขาทำน้ำหนักได้แล้วและถามโรเบิร์ตว่าแผลที่มือไปโดนอะไรมาเขาเลยตอบว่าไปชกโดนอะไรโง่ๆมาในตอนกลางคืนก็มีคนคนหนึ่งลงมาจากเครื่องบินเขาชื่อเท็ดดี้และเขาเป็นมือขวาของมาเฟียรัสเซียชื่อพุชกินที่เป็นหัวหน้าของสลาวีอีกที เขาถูกพาตัวไปที่ร้านของสลาวีที่ถูกฆ่า เขาได้ตรวจสอบสิ่งต่างๆ แต่ก็ไม่เจอเบาะแสอะไรเลย เขาได้สั่งให้คนที่ร้านไปส่งเขาที่ที่พัก แต่มาเฟียที่เป็นเจ้าของร้านก็บอกว่าเขาไม่ใช่คนขับรถของเท็ดดี้ เท็ดดี้เลยหันมาบอกว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อขอร้องให้ช่วย แต่เขามาที่นี่เพื่อออกคำสั่ง ตัดมาที่วันต่อมาโรเบิร์ตก็ได้มาทำงาน แต่ก็ไม่เจอกับราฟี่ เขาเลยเดินไปถามเพื่อนร่วมงานอีกคน เขาก็บอกว่าราฟี่โทรมาลาออกแล้ว โรเบิร์ตเลยตามมาที่บ้านของราฟี่ ราฟี่ได้บอกว่าแม่ของเขาเกิดอุบัติเหตุเมื่อคืน และร้านก็ถูกไฟไหม้ เลยต้องลาออกมาช่วย โรเบิร์ตรู้ได้ทันทีว่ามันไม่ปกติ แต่ก็อยู่ช่วยเขาเก็บร้าน ตัดภาพมาที่เท็ดดี้และแฟรงค์ที่เป็นตำรวจ ได้เข้าไปหาจอห์นที่เป็นมาเฟียไอริช จอห์นได้ด่ามาสเตอร์ไปว่าทำแบบนี้มันไม่ให้เกียรติกันที่พาพวกรัสเซียมาหยามเขาถึงถิ่น เท็ดดี้ที่เก็บอารมณ์ไม่ไหว ก็เริ่มบรรเลงต่อยเข้าที่หน้าจอห์นอยู่หลายหมัดจนเลือดอาบ แฟรงค์ที่เห็นก็ตกใจ เขาได้ถามเท็ดดี้ไปว่าทำไมถึงทำแบบนั้น เพราะเท็ดดี้ก็แค่คนที่มาแล้วก็ไป แต่เขายังต้องอยู่แถวนี้ต่อ เท็ดดี้เลยบอกว่าเขามาเพื่อประกาศว่าพวกเขาโหดจริง ตัดมาที่โรเบิร์ตเขาก็ได้ถามราฟี่ว่าเกิดอะไรขึ้น ราฟี่เล่าไปว่าไฟฟ้าลัดวงจรอะไรทำนองนั้นแต่โรเบิร์ตที่ได้ฟังก็รู้ได้ทันทีว่ามีคนคิดที่จะเผาร้านของเขาเพื่อขู่ ตัดกลับไปที่เท็ดดี้ เขาได้ถามเพื่อนของอาลีน่าว่าได้เจอใครแปลกๆไหม เธอก็บอกว่าสลาวีไม่ค่อยพูดถึงเรื่องอื่น เท็ดดี้เลยถามว่ารู้จักอาลีน่าไหม แต่เธอก็โกหกไปว่าไม่ พอกลับมาที่ห้อง เท็ดดี้ก็โทรไปคุยกับพุชกิน เรื่องที่ว่าเขายังตามหาไม่เจอว่าใครเป็นคนที่ฆ่าสลาวี แต่เขาต้องเป็นคนที่เก่งมากและวางแผนทุกอย่างมาเป็นอย่างดีพุชกินเลยบอกว่าถ้าเจอตัวเขาแล้วอย่าให้เรื่องเงียบ ต้องประกาศให้ทุกคนรู้ว่าถ้ามีปัญหากับเขาจะเป็นยังไง เขาไม่อยากให้ใครมาลองดีอีก ตัดภาพไปที่ตอนกลางคืน ตำรวจสองคนก็เข้ามาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พวกเขาได้ไถเงินเจ้าของร้าน และขู่ว่าถ้าไม่จ่ายอีกร้านก็จะโดนไฟไหม้อีก พอพวกเขาออกมาข้างนอกก็เจอกับโรเบิร์ตที่ดักรออยู่ โรเบิร์ตได้เปิดคลิปที่เขาแอบถ่าย ตอนที่ตำรวจขู่เจ้าของร้านไว้ โรเบิร์ตที่เห็นว่าพวกเขาเป็นตำรวจก็คุยดีด้วย แต่พวกเขาก็ไม่ยอมฟัง และจะจับโรเบิร์ต โรเบิร์ตเลยจัดการพวกเขาทั้งคู่ และบอกว่าให้โอนเงินไปคืนให้หมด และขอโทษเหยื่อด้วย ไม่อย่างนั้นคลิปที่ถ่ายไว้จะโดนปล่อยออกไป แล้วยังทิ้งท้ายว่าเขากำลังให้โอกาสเพื่อทำสิ่งที่ดี พอวันต่อมาราฟฟี่ก็ได้กลับมาทำงานเหมือนเดิม ตัดมาที่เท็ดดี้ เขาได้กลับมาหาสาวขายบริการ เพราะเขารู้ว่าเธอโกหกเรื่องที่ไม่รู้จักอาลีนา เธอก็ยอมบอกเกี่ยวกับผู้ชายแปลกๆที่เจอที่โรงพยาบาล หลังจากที่ได้ข้อมูล เท็ดดี้ก็ล็อกคอเธอจนตาย วันต่อมาที่โฮมมาร์ทพนักงานก็ได้มีการแข่งเบสบอลกัน และตอนนี้ราฟฟี่ก็สอบเป็นรปภ.ได้แล้ว ตัดมาที่เท็ดดี้ เขาก็ได้เอารูปของโรเบิร์ตมาให้คนอื่นดูเพื่อตามล่า วันต่อมาขณะที่โรเบิร์ตกำลังทำงาน ก็มีโจรเข้ามาปล้นที่แคชเชียร์ของผู้หญิงคนหนึ่ง มันสั่งให้เธอส่งเงินมาทั้งหมดและแหวนของเธอด้วย แล้วโรเบิร์ตก็เดินเข้ามาเห็น จังหวะที่โรเบิร์ตกำลังคิดว่าจะจัดการ ก็มีเด็กคนหนึ่งเดินเข้ามาข้างหลังทำให้เขายังไม่ลงมือโรเบิร์ตจดจำทุกรายละเอียดของโจรเอาไว้และเอาเงินให้ก่อนที่มันจะขับรถหนีโรเบิร์ตได้เดินไปที่โซนอุปกรณ์และหยิบค้อนไปพอภาพตัดกลับมาที่เพื่อนร่วมงานของโรเบิร์ตที่ถูกปล้นพอเธอเปิดเครื่องคิดเงินออกก็เจอกับแหวนของเธอภาพจะตัดไปที่โรเบิร์ตที่เดินกลับมาเอาค้อนมาคืนและกำลังเช็ดเลือดจากค้อนอยู่พอโรเบิร์ตกลับมาที่ห้องก็เจอกับเท็ดดี้ที่ตามมาถามเขาเกี่ยวกับเรื่องสลาวีโรเบิร์ตได้ตอบกับเท็ดดี้อย่างเป็นธรรมชาติแต่เท็ดดี้มั่นใจว่าต้องเป็นเขาและกลับไปเท็ดดี้ค้นหาข้อมูลต่างๆของโรเบิร์ตแต่ก็พบว่ามันเป็นข้อมูลปลอมทั้งหมดวันต่อมาโรเบิร์ตได้มาซื้อของต่างๆเพื่อเตรียมจัดฉากในห้องของเขาพอตกกลางคืนเขาได้ไปอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟเหมือนเดิมอยู่ๆก็มีคนเดินมาใส่ชุดพนักงานซ่อมสายไฟแต่โรเบิร์ตก็รู้ว่าเขาคือนักฆ่ามันเลยเดินเข้ามาหาโรเบิร์ตพร้อมกับหยิบปืนขึ้นมาขู่แล้วจะพาตัวโรเบิร์ตไปหาเท็ดดี้ที่รออยู่แต่โรเบิร์ตก็ใช้จังหวะนั้นจัดการมันและเอามีดจิ้มไปในปลั๊กไฟทำให้ไฟฟ้าในร้านดับโรเบิร์ตที่เดินออกมาแล้วก็ถ่ายรูปเท็ดดี้ในรถเท็ดดี้เลยสั่งให้ลูกน้องตามไปจับโรเบิร์ตแต่ลูกน้องที่ตามไปก็โดนโรเบิร์ตจัดการแล้วเอาโทรศัพท์ไปเท็ดดี้ได้พาลูกน้องตามไปที่ห้องของโรเบิร์ตพวกเขาค้นห้องก็เจอกับตั๋วเครื่องบินและของต่างๆลูกน้องบอกว่าโรเบิร์ตกำลังจะขึ้นเครื่องบินแต่เท็ดดี้ก็บอกว่าไม่ใช่พวกนี้มันคือหลักฐานปลอมพร้อมกับสั่งให้ลูกน้องหาตัวโรเบิร์ตให้เจอแต่ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในห้องก็กำลังถูกเฝ้ามองผ่านกล้องโดยโรเบิร์ตที่อยู่ในห้องอีกฟากของถนนวันต่อมาโรเบิร์ตได้เดินทางมาหาซูซานเขาได้ขอให้เธอช่วยตามสืบว่าเท็ดดี้คือใครซูซานได้บอกว่าเขาคืออดีตตำรวจที่ออกมาเป็นทหารรับจ้างและจบที่เป็นมือขวาของมาเฟียรัสเซียชื่อพุตกินต่อมาโรเบิร์ตได้มาหาแฟรงค์โดยการรอให้เขาไปที่รถก่อนจะจัดการขังเขาไว้ในรถและรมควันจากข้างในโรเบิร์ตเค้นข้อมูลจากแฟรงค์จนได้ที่อยู่ของธุรกิจพุชกินแฟรงค์พาโรเบิร์ตมาที่โรงงานของพุชกินก่อนจะสั่งให้ปิดที่นี่และแจกเงินของพุชกินให้พนักงานทุกคนโรเบิร์ตได้ขอข้อมูลกับแฟรงค์ต่อตอนแรกแฟรงค์ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ให้แต่โรเบิร์ตก็บอกเขาไปว่านี่เป็นโอกาสที่จะได้ทำดีเพราะแฟรงก์ก็เคยเป็นอดีตตำรวจที่ดีมาก่อนแฟรงก์ก็ได้บอกที่อยู่ที่เขาเก็บข้อมูลไว้ทางตำรวจก็ได้มาที่โรงงานและจับทุกคนได้โรเบิร์ตที่ได้ข้อมูลก็ส่งต่อไปให้ตำรวจตัดภาพมาที่เท็ดดี้เขากำลังนั่งคุยกับนักฆ่าอีกคนหนึ่งอยู่นักฆ่าได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่คนที่กลับมากลับกลายเป็นโรเบิร์ตเขาได้มานั่งคุยกับเท็ดดี้และเล่าเรื่องเกี่ยวกับคดีหนึ่งให้ฟังมันเป็นคดีที่มีคนใจบุญรับเลี้ยงเด็กมาคนหนึ่งเด็กคนนั้นเป็นเด็กที่มีนิสัยหัวรุนแรงขี้ระแวงและชอบขโมยแต่ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นยังไงคนที่รับเลี้ยงก็ไม่เคยเกลียดเขาและยังทำดีด้วยตลอดต่อมาวันหนึ่งพวกเขาก็ถูกฆ่าและของก็ถูกขโมยไปเป็นของเล็กๆน้อยๆโรเบิร์ตบอกว่า เขาคิดว่าเป็นลูกเลี้ยงคนนั้นที่ฆ่าเจ้าของบ้านเพราะกลัวว่าจะถูกเขี่ยทิ้งในสักวันเลยต้องตัดไฟแต่ต้นลมโรเบิร์ตได้ถามเท็ดดี้ว่านายคิดยังไงกับเรื่องนี้นิโคลายเท็ดดี้ที่ได้ฟังก็สนใจเพราะที่โรเบิร์ตเล่าให้ฟังมาทั้งหมดนั่นคือชีวิตของเขาและนิโคลายคือชื่อจริงของเท็ดดี้เท็ดดี้ได้ถามโรเบิร์ตว่าโรเบิร์ตมองเห็นอะไรเวลามองมาที่เขาโรเบิร์ตก็ได้ตอบว่าเหมือนกันกับที่เท็ดดี้มองเขาโรเบิร์ตได้เขียนเบอร์ส่งให้เท็ดดี้และบอกว่าเขายังมีโอกาสแก้ตัวแล้วเดินออกไปโรเบิร์ตได้เดินทางมาที่เรือบรรทุกน้ำมันของพุชกินและระเบิดมันทิ้งต่อมาเท็ดดี้เลยไปเจอรูปของโรเบิร์ตที่เดินคู่กับราฟฟี่เขาเลยให้คนไปจับตัวเพื่อนร่วมงานของโรเบิร์ตทั้งหมดเขาได้โทรไปหาโรเบิร์ตและบอกให้มาหาเขาเพื่อแลกกับชีวิตตัวประกันเท็ดดี้สั่งลูกน้องว่าให้ยิงโรเบิร์ตทันทีที่เห็นแต่ลูกน้องก็ไม่เห็นโรเบิร์ตเพราะโรเบิร์ตได้ใช้วิธีวางโทรศัพท์ที่มีเครื่องติดตามในรถและโอนสายไปอีกเครื่องหนึ่งตัดมาที่โรเบิร์ตเขาก็เลยมาที่โฮมมาร์ทเพื่อช่วยพวกราฟฟี่โรเบิร์ตล่อพวกมันออกมาฆ่าทีละคนพอโรเบิร์ตฆ่าพวกกลุ่มแรกเสร็จเขาก็บอกให้ราฟฟี่พาคนอื่นหนีออกมาก่อนพวกของเท็ดดี้ก็ตามเข้ามาข้างในโฮมมาร์ทแต่โรเบิร์ตที่รู้ก็ดับไฟและเตรียมตัววางกับดักรอพวกลูกน้องได้โดนโรเบิร์ตไล่ฆ่าไปทีละคนเท็ดดี้ที่ตามเข้ามาก็ยิงโดนเขาเฉียด โรเบิร์ตได้ตามไปฆ่าลูกน้องคนอื่นต่อโรเบิร์ตที่ล้มอยู่หลังจากการสู้กับลูกน้องของเท็ดดี้คนหนึ่งก็ได้มีคนมาจับเขานั่นก็คือราฟฟี่ที่กลับมาช่วยนั่นเองโรเบิร์ตได้พาราฟฟี่หนีแต่เท็ดดี้กับลูกน้องอีกคนก็เห็นราฟฟี่ก็ถูกพลาดยิงที่ขาโรเบิร์ตได้ขอร้องกับราฟฟี่ว่าให้ไปปิดไฟใน40วินาทีเป๊ะๆและตัวเขาก็ได้ไปหยิบสารเคมีต่างๆมาผสมกันพอลูกน้องของเท็ดดี้ตามโรเบิร์ตไปก็เจอกับกับดักระเบิดจนตายเท็ดดี้ที่เดินตามราฟฟี่มาก็กำลังจะยิงราฟฟี่แต่ก็มีปืนตะปูยิงเข้าที่แขนด้านขวาของเท็ดดี้เขาได้หันกลับมาเจอกับโรเบิร์ตแต่โรเบิร์ตก็ยิงไปที่แขนซ้ายของเขาอีกเท็ดดี้พยายามลุกขึ้นมาแต่ก็โดนยิงเข้าไปที่ขาทั้งสองข้างการยิงทั้งหมดของโรเบิร์ตทำให้มือและขาของเขาใช้งานไม่ได้โรเบิร์ตเดินเข้ามาหาเท็ดดี้อย่างช้าๆแล้วใช้ปืนยิงตะปูยิงเข้าไปที่คอของเขาอย่างเลือดเย็นโรเบิร์ตได้หันไปมองราฟฟี่ที่อยู่ในห้องก่อนจะเดินออกไปภาพตัดไปที่3วันต่อมาที่มอสโกรัสเซียโรเบิร์ตได้เดินทางมาหาพุชกินพอเขาได้เห็นโรเบิร์ตก็รู้ได้ทันทีว่าเขาเป็นคนฆ่าเท็ดดี้พุชกินเลยถามว่าฆ่าเขาแล้วจะได้อะไรโรเบิร์ตตอบกลับว่าสันติแล้วก็หายตัวไปพุชกินก็เดินมาหยิบปืนและเรียกรปภ.แต่พอเขาเดินมาเหยียบน้ำที่พื้นก็โดนไฟช็อตจนตายโรเบิร์ตก็เดินออกมาจากบ้านของพุชกินโดยทั้งทางที่เขาเดินออกมามีแต่ศพการ์ดของพุชกินนอนตายอยู่วันต่อมาโรเบิร์ตก็ได้มาเจอกับอลีนาเธอตามมาขอบคุณเรื่องต่างๆแล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้เธอได้งานใหม่แล้วและกำลังจะทำตามความฝันของตัวเองโรเบิร์ตยิ้มให้เธอตอนกลางคืนโรเบิร์ตมานั่งที่ร้านกาแฟ เขาได้เปิดเว็บเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือคนที่ลำบาก มีคนมาขอร้องให้เขาช่วย โรเบิร์ตก็พิมพ์ตอบว่าได้ แล้วหนังก็จบลง และนี่ครับคือหนังแอคชั่นในตำนานอย่าง The Equalizer มัจจุราชไร้เงา แต่ความมันยังไม่จบลงแค่นี้ เพราะเราจะมาสปอยทั้ง 3 ภาคให้ทุกคนได้ฟังกัน ถ้าอยากฟังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะครับ